โอ้บายบาย มาดูเจอกล้วย น่าจะโดนลม หักเอียง หักคอละ จุดล้างไว้ โอ้ต้องเอาแล้วครับ พอพอพอบ่มแล้วล่ะ อีก น่าจะพอบ่มละ โอเค เขาหักจุดที่ล้างนั้นพอดีเลยนะครับ โอ้ หักจุดที่ล้างพอดีเลย โอเค ได้อยู่ แค่นี้ก็โอเคละแก่ละถือว่าแก่ละ ใช้ได้ละ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์มาก่อน เอาเจ้าเทาๆมาเข้าร่ม ก็เลยเดินมา เลยมาเจอกล้วย เขาหัก เจ้าเทาๆอยู่ ร่มเงาตรงนู้นนะครับ เจอกล้วยเขาหักคอ โอ้ แต่มะนาวก็ยัง ยืนยันยอดเดิมนะครับ ขอยืนยันยอดเดิมนะครับ มะนาวที่ดกๆอยู่นี่ โอ้เยอะเยอะ เลยเด็ดไปสักลูก ให้ย่าเขาใส่ น้ำพริก ลูกไหนดีว่า ขอเลือกหน่อย ขอเลือกหน่อย อ๋อก็ยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้ยังไม่ได้ เด็ดไปก็เสียดาย อีกอย่างยอดก็จะเปลี่ยนไป ยอดก็จะเปลี่ยน ไม่ได้ไม่ได้ ที่ยอดเปลี่ยน คงสภาพไว้ก่อน คงสภาพไว้ก่อน ไม่งั้น ยอดจะเปลี่ยนนะครับ สวัสดี สวัสดี คงสภาพไว้ก่อน ไม่เด็ดไปแล้วครับ ยอดจะเปลี่ยนไป เยอะนะครับ เดี๋ยวสแกนให้ดู ว่า ลูกเขาดกขนาดไหน ดกดกดก ถือว่าดกมาก มาลูกมา สวัสดี ลงจากบ้านจากพิชานี่นี่มามาลูกมา มาเพเดินมาทางนี้อ่ะ มาเอาให้กินเร็ว มาเตรียมให้ร้านเร็ว มาเดินมาดิ เดินมาเดินมา มาเร็วเร็วเร็ว มามากินตรงนี้เร็ว มาลูกมา มามามา มานี่ มามามา อ่า อ่าโอเค ลองลอง รอก่อนรอก่อน ปลาเอาเนาะปลาเอาเนาะลูกเนาะ เพราะย่าเองไม่ได้ซื้อ อาหารเม็ดหมด ใช้นี้เอาเนาะ อ้าวปลา ปลา ปลากินปลากินปลาเอา ปลาก็ได้ปลาก็โอเค ปลาก็ได้อร่อยเหมือนกัน อ่ะ อ่ะโอ้เยอะอ่ะเยอะ เยอะแยะเยอะแยะ กินเลย กินเลยเยอะแยะ หิวเบาๆค่อยๆกิน ไปสวาบ ห้ามสวาบปาก เดี๋ยวสำลักนะติดคอนะ แดดเปรี้ยงๆ ขนาดบ่ายแล้วนะครับ เป็นขนาดนี้ โอ้ ค่อยๆค่อยๆลูกกิน กิน เอาข้าวเพียวบริเวณฮะ เพียวบริเวณฮะ จะได้กินลำๆเนาะ ได้กินอาหารอร่อยอร่อยเนาะลูกเนาะ ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆ ห้ามสวาบปาบ อุ้ย สวาบปาบไม่ได้นะ กินเบาๆกินเบาๆ เดี๋ยวติดคอ กินเบาๆ